อ่ะสำหรับคลิปต่อมานะคะ จะเป็นข้อ สามสิบหก นะคะ ให้หาฐานนิยม อ่ะฐานนิยมเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวครูจะขอลบอันเก่า ข้อมูลเดิมออกก่อนนะคะ ลบตารางเดิม ถ้าอยากดูอันเดิมให้ไปดูในคลิปก่อนหน้านะคะ จากข้อเดิมเนี่ยนะคะ โจทย์ถามว่า สาม สามสิบหก นะคะ ฐานนิยมเท่ากับเท่าใดนะคะ จากตารางนี้ จากตารางนี้อ่ะ ก่อนอื่นเราก็มาทบทวนสูตรฐานนิยมก่อนนะคะ ฐานนิยม ครูขอเขียนตรงนี้นะคะ ฐานนิยมภาษาอังกฤษคือ mode M O D E นะคะ mode กรณีข้อมูลเป็นตารางอันตรภาคจะเท่ากับ L บวก I L บวก I นะคะ คูณด้วยวงเล็บ ดี หนึ่ง หารด้วย ดี หนึ่ง บวก ดี สอง นะคะ ดี สอง D คือ different different คือผลต่าง เพราะฉะนั้นขั้นตอนการหานิหาฐานนิยมนะคะ ขั้นที่หนึ่ง เราจะเลือก mark ชั้นที่มีความถี่สูงสุดนะคะ เรามาดูข้อมูลในตาราง ชั้นที่มีความถี่ ความถี่ก็คือจำนวนคนจำนวนเด็กเนี่ยนะคะ คือความถี่คือ F เราจะเลือกเลือกชั้นที่มีความถี่สูงสุด เพื่อใช้ชั้นนั้นในการคำนวณหาฐานนิยมนะคะ สี่ สิบสอง สิบแปด หก เพราะฉะนั้นอันนี้ตัวรวมนะคะไม่เกี่ยว งั้นชั้นที่มีความถี่สูงสุดคือ สิบสอง นะคะ ในนี้ งั้นเราจะ mark ชั้นนี้ใช้ในการคำนวณหาฐานนิยมนะคะ อ่ะ mark สี่ถึงหก นะคะ ชั้นนี้จะเป็นชั้นที่ฐานนิยมอยู่ ค่าของฐานนิยมที่คำนวณได้จะอยู่ระหว่างขอบล่างของชั้นนี้และขอบบนของชั้นนี้นะคะ ระหว่าง สามจุดห้า ถึง หกจุดห้า นะคะ ฐานนิยมที่คำนวณได้ อ่ะ เสร็จแล้วโดยการใช้สูตรนี้ L L คืออะไร L คือขอบล่างของชั้นนี้นะคะ L คือขอบล่างของชั้นที่เรา mark เท่ากับ สามจุดห้า ใช่ไหมคะ I I คือความกว้างของชั้นที่เรา mark ความกว้างก็คือเอา หก ลบตัวก่อนหน้าเลขสี่ คือเอา หก ลบ สาม ได้ สาม นะคะ ดี หนึ่ง ดี หนึ่ง เกิดจากเอาความถี่สูงสุดในชั้นที่เรา mark ลบความถี่ชั้นก่อนหน้านะคะ ถ้าข้อมูลอายุเรียงจากน้อยไปมาก ชั้นก่อนหน้า ดี หนึ่ง จะอยู่ข้างบนนะคะ เอา สิบสอง ไปลบ สี่ ได้ ดี หนึ่ง ดี สอง คือเอา สิบสอง เนี่ยลบชั้นถัดไปนะคะ ชั้นถัดไปมีความถี่เป็น สิบ ดี สอง ก็จะเป็น สิบสอง ลบ สิบ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะได้ข้อมูลมาดังนี้ L L เท่ากับขอบล่างของชั้นที่เรามาร์คคือ สามจุดห้า I คือความกว้างของชั้นที่เรามาร์คคือ สาม ดี หนึ่ง คือความต่าง difference นะคะ ความต่างของชั้นที่เราเลือกกับชั้นก่อนหน้านะคะ เพราะฉะนั้น ดี หนึ่ง คือ สิบสอง ลบ สี่ ดี หนึ่ง เท่ากับ สิบสอง ลบ สี่ ได้ แปด นะคะ ส่วน ดี สอง นะคะ ดี สอง ก็คือเอา สิบสอง ตัวนี้แหละ แต่ไปลบชั้นถัดไปคือลบ สิบ งั้น ดี สอง ก็เท่ากับ สิบสอง ลบ สิบ เท่ากับ สอง นะคะ งั้นเราได้ตัวเลข ดี หนึ่ง แปด ดี สอง สอง นะคะ ก็ อ่ะ ดี หนึ่ง เท่ากับ แปด ดี สอง เท่ากับ สอง เสร็จแล้วได้ครบทุกอย่าง เอาไปแทนค่าในสูตรหาฐานนิยมนะคะ ก็จะได้ เพราะฉะนั้น โหมด หรือว่าฐานนิยมเนี่ยจะเท่ากับ L ก็คือ สามจุดห้า บวก I ก็คือความกว้าง สาม คูณด้วย ดี หนึ่ง คือ แปด ส่วนด้วย ดี หนึ่ง ก็คือ แปด อีกรอบหนึ่ง บวก ดี สอง ก็คือ สอง อ่ะ เวลาคำนวณเหมือนเดิมนะคะ คิดตรงนี้ก่อนนะคะ เอา แปด หารด้วย แปด บวก สอง ตัวนี้เป็น สิบ แปด ตัวนี้ไปคูณ สาม ก่อนก็ได้ แปด สาม เป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ส่วน สิบ เป็น งั้นวงเล็บนี้จะเป็น สองจุดสี่ นะคะ อ่ะ ก็จะเป็น สามจุดห้า บวก สองจุดสี่ ตอบ ห้าจุดเก้า นะคะ ห้าจุดเก้า คือฐานนิยม เช็ค เช็คคำตอบว่าถูกไหมนะคะ คำตอบที่ได้ต้องอยู่ในช่วงนี้นะคะ ขอบล่างถึงขอบบน สามจุดห้า ถึง หกจุดห้า เราได้ ห้าจุดเก้า แสดงว่าถูกต้องนะคะ อ่ะ ตอบฐานนิยมเท่ากับ ห้าจุดเก้า นะคะ ผ่านนะคะข้อนี้ ต่อไปข้อ สามสิบเจ็ด ผลการเรียนของสายฟ้าเป็นดังตารางจงหาเกรดเฉลี่ยนะคะ เกรดเฉลี่ยง่ายๆเลยค่ะ ตรงนี้คือการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบถ่วงน้ำหนักนะคะ หน่วยกิตจะแทนด้วย W ค่ะ น้ำหนัก เกรดจะเป็น X ค่ะ เราแค่เพิ่มตารางช่องเอา W เอาหน่วยกิตคูณกับเกรดค่ะ เอา W คูณ X นะคะ ในแต่ละช่อง อ่ะ สามจุดห้า คูณ สี่ สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ สาม สิบสอง ได้สิบสี่นะคะ อ่ะ ต่อไป สาม สาม เก้า สาม สาม เก้า สองจุดห้า คูณสี่ ได้ สองจุดห้า คูณสี่ ได้สิบ นะคะ เสร็จแล้วทำการรวมนะคะ เอาช่อง ดับเบิลยู เอ็กซ์ ที่เราคำนวณได้บวกกันค่ะ เอา สิบสี่ บวก เก้า บวก เก้า บวก สิบ นะคะ สิบสี่ บวก เก้า บวก เก้า บวก สิบ เช็คอีกรอบ สามจุดห้า คูณสี่ เท่ากับ สิบสี่ นะคะ บวก เก้า บวก เก้า บวก สิบ เท่ากับ สี่สิบสอง นะคะ เพราะฉะนั้นสูตรนะคะ x bar ถ่วงน้ำหนักนะคะ หรือว่าเกรดเฉลี่ยเนี่ยเท่ากับ ซิกมา ดับเบิลยู เอ็กซ์ ส่วน ซิกมา W ก็คือเอา ดับเบิลยู เอ็กซ์ บวกกันแล้วได้ สี่สิบสอง นะคะ อันเนี้ย สิบสี่ บวก เก้า บวก เก้า บวก สิบ ได้ สี่สิบสอง ซิกมา W คือเอาหน่วยกิตบวกกันค่ะ หน่วยกิต สามจุดห้า บวก สาม เป็น หกจุดห้า บวก สาม เป็น เก้าจุดห้า บวก สองจุดห้า เก้าจุดห้า เป็น สิบ เป็น สิบสอง นะคะ เพราะฉะนั้น ซิกมา W เท่ากับ สิบสอง อ่ะ เกรดก็จะเป็น สิบสอง หาร สี่สิบสอง หาร สิบสอง เท่ากับ สามจุดห้า นะคะ สี่สิบสอง หารด้วย สิบสอง ได้ สามจุดห้า พอดีเป๊ะๆ งั้นข้อนี้ตอบเกรดเฉลี่ยเท่ากับ สามจุดห้าศูนย์ นะคะ ตอบขอไข่นะคะ ผ่านนะคะ ต่อไปข้อ สามสิบแปด คะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนม หก เป็นดังนี้ ให้หาค่าเฉลี่ยเลขคณิต อ่ะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเหมือนเดิมค่ะ อันนี้คือ x อันนี้คือความถี่สะสม แต่ข้อนี้นะคะ ให้ความถี่สะสม f ใหญ่มา เพราะฉะนั้นการจะหาค่าเฉลี่ยต้องใช้ f เล็กค่ะ ความถี่ในแต่ละชั้น เพราะฉะนั้นเราต้องย้อนกลับจากความถี่สะสมหาความถี่เล็ก ความถี่เฉยๆน่ะนะคะ ความถี่ f เล็ก หาย้อนกลับ เพราะฉะนั้นชั้นที่หนึ่ง ความถี่กับความถี่สะสมเท่ากันอยู่แล้ว คือสองเท่ากัน ชั้นต่อไปนะคะ ความถี่สะสมเป็นหก แสดงว่าสองเนี่ย บวกความถี่อันเนี้ย สองบวกอะไรได้หก อ่ะ งั้นคิดง่ายๆ สองบวกสี่ใช่ไหมคะ งั้นความถี่สะสมก็ตรงนี้ก็จะเป็น เออ ความถี่เฉยๆ อันนี้จะเป็นสี่นะคะ อันนี้หาย้อนกลับนะ ต่อไป หก หกบวกอะไรได้เก้าแสดงว่าความถี่ในชั้นนี้จะเป็นเท่าไหร่ ก็ต้องเป็น สามใช่ไหมคะ หก นะคะ บวกอะไรเอ่ยถึงจะได้เก้าก็ต้องบวกสามงั้นความถี่ในชั้นนี้เป็นสาม ต่อไปความถี่สะสมเป็นเก้าแสดงว่าเก้าบวกอะไรได้สิบ ก็ต้องบวกหนึ่งนะคะอ่ะลองเช็คดูอีกที สมมติว่าเรามีความถี่ที่สอง สี่ สาม หนึ่งแล้วเรามาหาความถี่สะสม ชั้นที่หนึ่ง สองความถี่สะสมเป็นสองชั้นต่อไปเอาเอาสองบวกความถี่ชั้นถัดไปก็จะไปได้หก นะคะสองบวกสี่ได้หก หกบวกสามได้เก้า เก้า บวกหนึ่งได้สิบเห็นไหมคะความถี่สะสมชั้นสุดท้ายจะเป็นสิบ นะคะความถี่นี้เอาไว้หาค่าเฉลี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องจากตารางเราต้องหา จุดกึ่งกลางชั้น นะคะตารางนี้มันเป็นแนว แนวนอนนะคะ หาจุดกึ่งกลางชั้น เอ็กซ์ ไอ นะคะ หา เอ็กซ์ ไอ ครูใส่ข้างบนเนาะ เอ็กซ์ ไอ หนึ่งถึงห้าจุดกึ่งกลางชั้นทำยังไงนะ หน้าบวกหลังหารสอง หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกหารสองได้ สามนะคะจุดกึ่งกลางชั้นจะเป็นสาม อ่ะอันนี้เป็นสาม ต่อไปจุดกึ่งกลางชั้นที่สอง หกถึงสิบ หกบวกสิบเป็นสิบหก สิบหกหารสองได้แปดนะคะ แปด ต่อไปสิบเอ็ดถึงสิบห้าบวกกันสิบเอ็ด บวกสิบห้าเป็นยี่ ยี่สิบหก ยี่สิบหกหารสอง สิบสามนะคะ ต่อไปสิบหกบวกยี่สิบ เป็นสามสิบหก สามสิบหกหารสอง ได้เป็นสิบแปดนะคะเพราะฉะนั้น นี่คือ เอ็กซ์ ไอ ต่อไปเราจะหาค่าเฉลี่ยของตารางแบบนี้ต้องเอา F กับ เอ็กซ์ ไอ คูณกัน นะคะ F คูณกับ เอ็กซ์ ไอ เอาสีเขียวนี่นะคะคูณกัน อ่า เอ็กซ์ ไอ กับ F คูณกันสาม สองเป็นหก แปด สี่ สาม สอง สิบสาม สาม สามสิบเก้า สิบแปด หนึ่งเป็นสิบแปดเสร็จแล้วบวกกันค่ะ เรียกว่า ซิกมา F X I เอา เอา หกบวกสาม สองบวกสาม เก้าบวกสิบแปดค่ะ หกบวกสาม สองบวก สามสิบเก้า บวก สิบแปด เท่ากับ เก้าสิบห้า ค่ะ นั้นซิกมา f x i ได้ เก้าสิบห้า ก็จะได้ เพราะฉะนั้น x bar ค่าเฉลี่ย เท่ากับซิกมา f x i หาร n หรือซิกมา f นั่นเองนะคะซิกมา f ซิกมา f x i คือ เก้าสิบห้า ซิกมา f คือความถี่สะสมชั้นสุดท้าย ชั้นสุดท้ายคือ สิบ นะคะ เอา สองบวกสี่บวกสามบวกหนึ่ง ได้ สิบ นะคะ อ่ะ หารด้วย สิบ เก้าสิบห้า หารด้วย สิบ เท่ากับ เก้าจุดห้า นะคะ ตอบข้อขอไข่นะคะ มัธย เอ่อ เอ่อ ค่าเฉลี่ยคณิตเท่ากับ เก้าจุดห้า อ่ะ ข้อ สามสิบเก้า ต่อไปหามัธยฐาน จากตารางนี้นะคะ หามัธยฐาน ครูจะเอาตารางนี้มา อ่ะ ข้อต่อไป เอาคลิปต่อไปดีกว่านะคะ คลิปนี้รู้สึกมันจะโหลดยากนะคะ เอาถึงเท่านี้ก่อนเนาะ โอเค